เมื่อวานครับให้ไป 4 ตัวหน้าช่องครับก็เข้มมา 2 ตัวแล้วก็จางไป 2 ตัวยกเจ้ากันไป ไม่เป็นไรครับแต่ในครอบครัวกันครับตัวนี้ 10K ที่วางไว้ 2 ตัวครับก็มาตามนัดเหมือนเดิมเลยพี่ในอยู่ในครอบครัวเนี่ยต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันหรือว่าใครนะครับที่อยากได้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แบบนี้นะครับก็ที่เดิมเลยสามารถคลิกมาเป็นครอบครัวด้วยกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีให้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แน่นอนลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนนี่แหละครับถึงบอกว่าอยากให้เข้ามาตามในครอบครัวชัวร์กว่าครับวันนี้ครับเหมือนเดิมครับมี4คู่ครับให้เลือกเชียร์กันเหมือนเดิมครับก่อนที่ไปรับชมครับก็ฝากกดใจฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดบันทึกการโปรดไว้ให้ด้วยนะครับไปที่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับคู่แรกครับคู่ระหว่างด้านโบโลญญาครับวันนี้เปิดบ้านด้านซาแลนิตาน่าครับคู่นี้เลือกเชียร์ทางเจ้าบ้านโบโลญญาได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยว่าเกมในบ้านเนี่ยพวกเขาทำได้ดีครับไม่แพ้ใครมาแล้ว6เกมติดครับแตกต่างจากซาแลนิตาน่าครับฟอร์มช่วงนี้ถือว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรครับยังมีหลุดมีรั่วเห็นครับวันนี้ครับผมถือว่าโบโลญญาครับมีแน่1ประตูครับไม่มีลุ้นเม็ด2ได้เลยวันนี้ก็ให้เลือกเชียร์ไปที่โบโลญญาได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับคู่ระหว่างด้านบียาร์เรอัลครับวันนี้เปิดบ้านด้านแอตเลติโกมาดริดครับคู่นี้เลือกเชียร์ทางเยือนแอตเลติโกมาดริดได้เลยนะครับอาจจะเป็นเกมนอกบ้านก็จริงนะครับแต่ขุนกำลังเตะตอนนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบเลยนะครับบวกฟอร์มตอนนี้ถือว่าร้อนแรงเลยคุณครับต้องบอกก่อนเลยครับว่าเป็นบอลแพ้ทางกันแบบจริงจังครับเจอกันมา10เกมหลังสุดเนี่ยเป็นฝ่ายที่แอตเลติโกมาดริดครับเก็บชัยไปได้ถึง8เกมเลยวันนี้ครับผมช่วยแอตเลติโกมาดริดครับน่าจะบุกมาเก็บ3แต้มได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ก็ให้เลือกเชียร์ไปที่แอตเลติโกมาดริดได้เลยส่งคู่ลงไปนะครับคู่ระหว่างเลสเตอร์ครับวันนี้เปิดบ้านด้านนอริชซิตี้ครับคุณครับเลือกเชียร์ทางเจ้าบ้านเลสเตอร์ได้เลยครับเพราะว่าวันนี้ครับเลสเตอร์ต้องการ3คะแนนครับเพื่อจะได้ขึ้นเป็นจ่าฝูงครับคุณครับเลสเตอร์ครับได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านครับแตกต่างจากนอริชครับเกมในบ้านดีครับแต่ว่าเกมเยือนเนี่ยยังไม่ดีเท่าที่ควรครับยังมีหลุดมีรั่วเห็นครับวันนี้ครับผมเชื่อว่าเลสเตอร์ครับน่าจะเปิดบ้านเก็บ3แต้มไปได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ก็ให้เลือกเชียร์ไปที่เลสเตอร์ซิตี้ได้เลยส่วนตัวแถมนะครับเหมือนเดิมเลยคอมเมนต์เข้ามานะครับเดี๋ยวผมไปไล่ตอบให้ละกันของหัวใจสัก50ดวงละกันตัวแถมในครอบครัวเราเนี่ยก็แตกกันมา4วันติดๆแล้วนะครับสรุป3ทีมนี้ครับชอบทางด้านโบโลญญาแอตเลติโกมาดริดแล้วก็เลสเตอร์ซิตี้ครับจัดให้3คู่แบบเน้นๆกันไปเลยหรือว่าพี่ไหนครับที่อยากได้มากกว่านะช่องหน้าไลน์นะครับก็ที่เดิมเลยสามารถคลิกเข้ามาเป็นครอบครัวด้วยกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีให้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์แน่นอนลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนครับสโลแกนเดิมครับวิเคราะห์ไม่นานตำนานตลอดไปครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอทุกท่านเชียร์บอลอย่างมีความสุขสวัสดีครับ